อัดบ้างก็ได้อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> อยู่กับรายการอติรีวิว
กับ r e c y c l e Gamer ที
มากับ
วี ครับ
นั่นแหละ
วันนี้เรามาอยู่ในเกม
มาเซิร์ฟอังกฤษ
Minecraft Serve
อังกฤษ
พี บี ครับเลี่ยม
ครับ
นั่นแหละ เป็นมินิเกมแล้วค่ะแอบตรงนี้
ในเกม ในเกมชื่อว่า
เออตกไป
โอ้ย ชื่อว่า อย่ายุ่งกับกู
แต่ผมอยากรู้ว่าใครสอยผมผมอยากรู้มากเลยใครสอยผมเนี่ย
ชื่อว่า ชื่อว่า
ลูกน้อง
ดักท้องหรอก
เอ้ยมันเห็นแล้ว
มันก็เป็นลูกน้อง
มันเห็นแล้ว แอบแอบโดน
ดู
ไฟมัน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 ดิไฟมันดิ
ใครเสกใครเสกซิลเวอร์ฟิตวะ
มันใส่ซิลเวอร์ฟิต
ลูซิฟิฆ่ามัน ซีฟิฆ่ามัน
มามากูแอบหลังหมีอ่ะหลังหลัง
ฆ่ามันซีฟิ ระบบของเซิร์ฟนี้มันก็มีแบบให้เราเลือกตัวฆ่าเองเป็นแบบ monster อะ monster อะ monster
เฮ้ยตก
monster ในไหมครับแล้วมึงตุยหลังกูเหรอ
เกือบ
เออ ใครยิง โอ้ย
เออบิน
นั่นแหละจะตาย
โอ้หวัดดีขอบใจมากเลยขอบใจมากเลย
เจอลูกน้องกูเป็นไงโด
ย้อย
ลูกน้องไม่ตีอะไรกูเลย
เดี๋ยว
ตก
ล่วง
ตก
อะไรวะมา
ริว
ลูกน้องไม่
ถึงล่วงเลย
ลูกน้องไม่ตีอะไรกูเลยเดิน
ริว
เออเออ
ริวทำไรอ่ะ
อ้าวล่วงล่วง
ริวทำไรอ่ะเมื่อกี้
วูบชั่ววูบ
ตาหน้าตาตา ตาหน้าตากู
มัน
ทำการบ้าน
เลย
คืออาการชั่ววูบ
ใบเตย การบ้าน
ตาหน้าตา
แม่บังคับให้พี่ต้นสั่งใบเตย
เต้น
ทำการบ้าน
ไปทำงานไว้
เออ
ทำงานพี่วิ่งพี่ทำงาน
เออ กูทำงานตรงไหนวะกูเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้เอง
นี
ไอ้ทำงานไปถอยรถ
่
ไปหารถในนี้
หัว หัวไปถอยรถ
มุกโคตรเก่าเอ้ย silverfish ใคร
ของกูเอง
ทางหลบเยอะ
จะวิ่งวนทำไมวะ
ทางหลบเยอะ ทางหลบเยอะ
ไม่เข้าใจมันวิ่งวนกันทำไมฮะ
เอ้าตก
อ๋อเฮ้ยล่วงแมปแมป
ให้เร็วตัว
เฮ้ยนี่คือเล่นมานี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะสองตา
ตกกันหมดเลย
ตันตันไอ้ตันไอ้ตัน
ทำไมแมปนี้มันมีรูเยอะอย่างวะ
เฮ้ยใครตบกู
ทำไมแมปนี้มันมีรูเยอะอย่างวะ
กูเอง
เฮ้ยมันดีเว้ยแบบนี้มันดีเว้ย
ฮิสฮิส
เออกระกระดูกเคาะหัว
เอ้ย ต้องเสกออกมากระทืบกระทืบ
กระดูกเคาะหัว เอ้ยเจ้าหมูมา
เล่นตัวกระทืบ
จินยวีนายทำอะไรเราอย่าเข้ามา
อะไรเหรอ วิโจสลัด
นี่อ่ะ นี่อ่ะบินบิน มึงเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหบินมาไกลแสนไกล
อย่างนี้ครับใจเย็นโอ้ ไอ้เหี้ยไอ้หนอนกูทำอะไรนะมันกระดึบไปกระดึบมาโอ้ยใครยิง โอ้ย
แอมสไนเปอร์
โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ยหมู
เฮ้ยแม่กระโดดกระโดดฟาดหัวคนมึงเคยเห็นไหม
สวัสดีหมู
คิวรัว
เฮ้ย เอ้ยเท่ากันเลยแฟนกันแล้วแฟนแฟนกันแล้ว
เอ้ย อืออือ
ใครส่งลูกน้องไปเนี่ย
ฆ่ามัน พี่เป็นตัวอะไรวะ
Silverfish อย่า silverfish silverfish
ใครต้องเสียอีกระดึบอ่ะไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
เออบิน
ตีเจวี
ไอ้
บิน
โลกไปแล้ว
เติ้ลไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลหาย
บิน บินเลยใครวะอย่าให้กูรู้นะ
เออ
เอาหลังเข้า อือแลกกันไป
ไอ้บี้ กู knockback นะเว้ย
หลังเข้าน็อตเพื่อนหลังเข้าเต็มเลย
กู knockback กู knockback กู knockback โอ้ย
knockback อันนี้ knockback กว่า
ฮึส
ทำไรอะทำไรอะ
ใครแอบเข้ามุมบ๊ายบายไปเว้ย
อื้อเรียบร้อยโดนไปหนึ่งดอกข้างบน
บ๊ายบายไปเว้ย
โอ้โห ดูแต่ละตัวนี้
โอ้ยอย่าเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
กระกระดูกเข้าหัว
ไปแล้วไอ้เหี้ยจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยมัน
อย่าเข้ามา
เฮ้ยพันธมิตรพันธมิตรการชันธมิตรเอ้ยใครระเบิด
โอ้ย
เสียงอะไร
ด ดาบงั้นเหรอ ดาบงั้นหรือ เอ้ยชอยมันมาทางนี้สองตัว เอ้ย
เฮ้ยทำไมดาบกูฟันไม่ได้วะ
บิน ไอ้เหี้ยหมูไอ้เหี้ยหมูไอ้เหี้ยโอ้
เออเรียบร้อยตายไปหนึ่ง
ย
ๆเอ้ยเอาเร็วเดี๋ยวเอาดิ เอาเร็ว
ไม่ไม่ no no พอมแพมไปแล้ว ฮึบรูเยอะรูเยอะ
เฮ้ยทำไมดาบกูฟันมึงไม่ตายกันวันเนี้ยไม่ไม่ damage เลย
เราทำร้าย อุ้ย อุ้ย
เอามาเลยจบเกมเร็ว
เอ้ยอย่าทำอะไรฉันฉันไม่
รีบๆตายกันดิ
กูไม่อยากตายเว้ยเอ้ยริ้วอะ
อือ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 อัดอัดลูอัดลู
โนเพิ่มโนเพิ่มโนเพิ่ม
อือ
พาเพื่อนมาทำไม
อือ
อัดลูอัดลู
เอ้ยมาอย่าอย่าทำร้ายผม
อือ
มันเป็นสิ่งไม่ดีต่อเติ้ลอ่ะ
วิ่งหนีวิ่งหนี
โอ้ยโอ้ยโดนลุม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 โอ้
เร็วกูช่วยมันกูช่วยมันกูช่วยมึงอยู่
วิ่งไปแล้วไปแล้ว
กูช่วยมึงอยู่
มาแล้วอย่ายุ่งกู
เรียบร้อย วีวี thank you
กูช่วยมึงนะเร็ว
โอเคป่ะลุมต่อเติ้ล
อย่ายิงกูดิ ลุมเติ้ลเติ้ล
เต้นไปช่วยมึงอยู่เต้นเต้นไปช่วยมึงอยู่
เออ
เออ
บินเลย
เอาเถอะ
คือมัน
<laughs> ยิงบ้าน เอ้ย
มึงมาตามิกันใช่ไหม
อะไรอะไรมันโปรยปลายไปเยอะเองวะ หลายตัว
มาตามิกันใช่ไหมฮะ พันธมิตรใช่ไหมฮะพันธมิตรเหรอเออ
เอ้ยซิลฟิตอือตายซะ
โอ้ ลูกน้องกู เออ
กระดูกบวก
เออ เออเออ
ชึบ
จบ
เรียบร้อยดาวนัดตายครับ
กูก็ตาย
ต่อไป
เต้น
อยู่ไปหก
เร็วค่ายได้เต้นเหลือหัวใจเดียว
เอา
โดโดได้ได้เทคนิคส่วนตัวนี่ลอยได้
เป็นสุด
กระเด็น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นี่แอบหลังหมีแอบหลังปุ๊บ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 
มีมีหรือหมูใช่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หนี
เอาเลยมันไว้
โดนหมู
ตุ้ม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  อ้าวเอ้ยเกือบล่วง ลอยขึ้นมาใหม่อ้าวดูตาย
เออ
หมูเหรอหมูแพ้ธนู
หมูแพ้เลยหนู
หมูแพ้สกิล อย่าประชิดตัวสกิลก็ไม่ถนัด
มาชี้ตัวดิ
มาแล้ว กระทืบกระทืบกระทืบ
โอ้โอ้
เออ
เมื่อตาย
อยู่ค่ายได้เต้นเหลือหัวใจเดียวเองอยู่ค่ายได้
เออซุปเปอร์คาร์
เอื้อตาย
เออ
เย่
เร็วเหล็กสองเร็วเหล็กสอง
เฮียเลขสอง
เต้นเหลือหนึ่ง
อ้าว
อะตก
บ๊ายบาย
ตาย
เตือนบ๊ายบาย
จบเกม
ฮัลโหล เย่
ไอ้กลับไปอีกรอบอีกรอบมา
เออ
เนี่ยเนี่ยฮันฮันเตอร์วินเทอร์สองวินเทอร์วินเทอร์สอง
อันไหน วินเทอร์สอง
เอ้ยไม่ใช่ดิ ดากอนเอ็นสอง
สองเอ็นอ่าดากอนดากอนดากอนเอ็นสอง
ดากอนบายบายบาย
ไอ้ไม่ต้องเลือกตัวนักสุ่มเหมือนเดิม
ป่ะ
โอเคมา
สมเหมือนเดิมใช่ไหม
มาต่ออีกแมตช์
เอ็นสองนะเว้ย
นี่ตรงนี้จะมีเลือก character อยู่
ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนู้นก็เลือกได้ฝั่งนี้ก็เลือกเลือกได้หมด
เออทำเรื่อง
ฝั่งนู้นเป็น
เออ
ก็เลือก
ตรงนี้
วี ไอพี
ไม่ได้
ถ้ามึงเทพทัวร์นะ
แต่เขียวๆต้องต้องบ้านเหลือ เติม
ฝั่งนี้มัน
บ้านเหลือบ้านเหลือ
ส่วนส่วนตรงนี้คือเทพทู
เจม character ต้องซื้อเอาเนี่ยต้องซื้อ
ส่วนตรงนี้คือเทพทู วี ไอ พีนี้เออแล้วพวกมึงไปไหนนะกูกูอยู่กับ
นี่อะไรใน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 มือก็มี
เฮ้ยเราผิดห้องแล้วน็อตออก
น็อตแค่สองคนนะ
ใครไม่รู้เข้ามาออก
ดากอนเอ็นสองไม่มีคนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอา
เฮ้ยเราอยู่เป็นเทอร์น็อต
ฮะวินเทอร์เอออยู่วินเทอร์สองใช่
โด
ด่านเดิม
ไหนวะ อันไหนวะ
จุดที
วินเทอร์เอ็นสอง
ด่านเดิมเร็ว
เดิมเดิมเร็ววินเทอร์วินเทอร์เอ็นสอง
อันไหนอ่ะ
วินเทอร์เอ็นสอง
อันไหนอ่ะหลงหลง
วินเทอร์เอ็นสองเร็วๆ
วินเทอร์ เอ็น สองอยู่ไหนวะ
วินเทอร์สองเอ็นสองอะ
วินเทอร์สอง
วินเทอร์สองอ่ะวินเทอร์สองอ่ะไม่ใช่เอ็นสองดิวินเทอร์สอง
วินเทอร์สองไม่มี
พูดผิด
ไม่มีใครอยู่เลย
สองเอ็นสองอะ นี่ไง
เออ
เออ
แต่ทำไมเกมไม่เริ่มวะ
มา มาครบสี่คนแล้วก็เลือก chapter มันบังคับให้เลือก
ลองเลือกด้วยเหรอ ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่เห็นขึ้นว่าเริ่มเลย
เออ
อืม นั่นแหละดิ อืมเรื่อง
เมื่อกี้เข้ามารู้สึกเหมือนป้ายจะบั๊ก ใช่ไหมอ๋อนี่มาแล้ว
น่าจะบักกว่า
อันอัน
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
เฮ้ย เอ๊ะ
ออก
คน
กูเผลอ
ออกครับ
กูเผลอกดออก
ไอ้
ออก
ตาย
ออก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 
เมื่อไหร่ได้เล่น
ได้
โอ้
ไอ้จ๋
อ่า
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์มันปิดไมค์มันเร็ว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 
า
เอช ยูบี
เร็ว
ใช่ป่ะโอเคได้ละได้ละ
เฮ้ยปิดไมค์ปิดไมค์เติ้ลปิดไมค์ดิเติ้ล
ติดทุกคนแล้วเว้ย
โอเคดีมากเจ๋ง
มีทุกคนอ่ะแล้วคนที่เหลือล่ะคนที่คุยกันอยู่อะเอาได้ด้วยเหรอ
ไอ้วินเทอร์สอง
มาสิ
วินเทอร์สอง
ยังเซิร์ฟอีกเหรอเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิกูยังเข้าอยู่ใจเย็น
ไอฟอร์สองเอ็นสองนะไอฟอร์
อย่าพึ่งด
อันไหนกันแน่ครับ
ิ
อ๋อไอฟอร์
ไอฟอร์ไอฟอร์
ไอฟอร์ไอฟอร์สอง
ไหนอะ
ไอฟอร์
เอ็นสอง สองสองเอ็นสองอะ
ไหนวะไหนวะสองสองมึง
ตรงกลางเลยอะ
ไอฟอร์สองเอ็นสองตรงกลางบอร์ดเลยครับ
เข้าเดี๋ยว
แล้วก็จะวีอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อีกคนหนึ่งอ่ะเออครบ
ครบแล้ว
ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกสมสม
ครบแล้วใช่ไหม
อ่ะกะสุ่มเนี่ย
ผมสามสิบวิ
ขอให้สุ่มได้เบส
อ่า
ได้เบสนะครับ
ตึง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 
ใคร
แล้ว
ตึง
เลือกใครใครเลือกมีนี้มีนะเว้ยใครเลือกนี้มีได้
ที่แหลม
อีกกี่เกมดีน็อต
ไม่รู้ดิแล้วค่อยอีกอีกสักสองสามเกมแล้วค่อยเปลี่ยน
โอเค
เป็นเป็นอะไรบิดหรืออะไรดี
ค่อยเอ้ยไม่ใช่ถามว่าจะตัดคลิปอันไหน
อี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 
อีกสักสองตาตานี้อีกตานึงก็พอละ
เออ
อันอื่นก็ค่อยอัดโอ้โอ้โหได้ตัวดีด้วยโอ้ดีใจดีใจทำอะไร
ปุ้ง อ่า
ทำไมกูได้เป็นทำไมกูได้แต่ตัวตัว
ได้วะเนี่ย
เอ้ยกูได้เบส
เดิมๆวะ
โอ้โหโกงไปละ
ไอแมงมุมไอแมงมุมยังไงแมงมุม บินไป
เฮ้ย ไม่ตาย
แมงมุม ทำอะไรได้วะแมงมุม
speed
ตี
ติดพิษ
สอง
ติดติด
speed สอง
โอ้ยนี่ก็โกงโกงโอ้ย ฮึสนี่แน่พี่วี ก่อนตายนี่แน่
ไป
last shot
เร็วเร็วเก็บ <laughs> เร็ววันนัด
ดิบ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 
แบบเดียวกันหนึ่งตัวซะละ
ดิบ ดิบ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 
โอ้โห เบสสองตัวที่ว่าหรือเปล่า
spider เฮ้ยเบสอีกตัวมันซุ่มเหรอ
ไอ้เหี้ยแมงมุม
มันต้องยิงกูเนี่ย
เบส เบสตัวเดียวไหมเหรอกูเป็นสไปเดอร์
เป็นตัว
เออ spider
แล้วนี่เป็นอะไรวะ
หรือเป็นวิเตอร์
spider เอ็ม spider
ทำไมกูเป็นตัวนี้ตลอดเลยวะเชฟแม่ฟีนเนี่ย
โอ้ โอ้ spider กัด spider
แมงมุมกันเอง
เออมึงวิ่งหนี อืม
ยุ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาออกไปออกไปออกไป
โมเมนต์ดี
แมงมุมมันไวเหลือเกิน
ออกไปออกไป
เฮ้ย
ออกไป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 
เติ้ลไต่กำแพงไง
เฮ้ยนิวเล่นน็อตดิ
ออกไปโอ้ติดไฟ เออติดไฟ
ได้ได้เล่นน็อตได้เล่นน็อตเล่นเล่นน็อตเบสเบส
มึงอย่าโกงมึงอย่าโกง
กระทืบเบสกระทืบเบสกระทืบมันกระทืบเบส
คือเบสก็คือเบส
มึงมึงอย่าขี้โกงดิเฮ้ย สู้ก็สู้แฟร์
เอ้ยล่วงอ้าวแหลกจนล่วง
พอดีเบสมันเกรียนว่ะ
มองโลกเป็นครั้งสุดท้าย
มึงอย่าขี้โกงดิ
มึงจะลุมมึงกระทืบกูทำไมคนอื่นมีเยอะแยะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโทคาคุอ่ะเฮ้ยทำไมโทคาคุเหลือเลือดห้าโทคาคุอ่ะ
เออรู้ว่ากู
ไอ้ขี้เกียจ
โทคาคุทำไมเลือดเหลือห้า
ใครตัวกู
เฮ้ยจะเร็ววิ่ง
โทคาคุ
ไปแล้ว
เฮ้ยลุงโทรคาคู่ดีกว่า
เออเออดีฟดีฟไม่
โอเค
มันได้ป้อมแล้ว
มันด้วย
ไปฆ่ามันในป้อมนี่แหละ ฮึ
ไม่เกี่ยว
เอาเฮ้ยเอาแหลกเลยอ้าวตาย
อ้าวเอาเตินตกเติน
ล่วง
เออ
ลวง
มันแหลกเซิร์ฟกี่คนเนี่ย แหลกเหลือเกิน
ยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ล่วง
อ้าวสไปเดอร์มาไง
บินไป
ไม่ร่วง
ไอ้นี่ไอ้นี่ทำไมไอ้นี่ทำไมมาทำไมมายังไงมายังไง
เอ้ยเอ้ยเจอเวฟเจอเวฟ
มันแหลกอะแหลกทำไมเซิร์ฟมันแหลกแหลกหรือคิดไปเอง
ยิงไม่โดนเลยวะ
ไม่ใช่มันแหลกไอ้ค้างเหรอเซิร์ฟอังกฤษค้าง
อ้าวใครล่วง
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยบินมึงเฮ้ยอ้าวแหลก
อ้าวแหลกกูไม่ตก
เย่
ค้าง ค้าง
อีแหละ
เออเร็ว
ค้าง
นี่แหละ นี่แหละ
เอออ้าวตาย
นี่แหละ
แหลกว่ะ
นี่แหละ
เฮ้ยแหลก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 
นี่แหละ double kill โอ้ย
เหลือตายแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยเกียร์ ไอ้เหี้ยตุยหลังไอ้เหี้ยเกียร์
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาตายเออเออไว้ยแหลกแหลกตายไปสองชีวิตแหลกล้วน
ไอ้เหี้ย เหี้ยเกย์สัตว์ตุยหลัง ไอ้สัตว์
ๆเฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะ แหลกจนบินได้อะเนี่ย
ไอ้เหี้ยดิว ใครระเบิด
โอ้แหลกแหลกแหลกมากแหลกมาก
อย่ายุ่งกับกูอยู่ โอ้ย
แหลกมากเลยบอกตรง
ออกไป ออกไป ออกไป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 
ตาย โคตรแหลกแหลกโคตร
ออกไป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 
ๆเฮ้ยถามจริงแหลกแหลกกันบ้างไหมเนี่ย
บอกให้ออกไปไง บอกให้ออกไป ลื่น บอกให้ออกไปพี่ออกไปออกไป ออกไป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  ออกไป โคตรเกลียดเต้นทั้งติดไฟทั้งทั้ง ทั้งโอ้อ้าวเต้นบิน
เห็นไหมได้มีตายสักคนแล้ววะ
อือ
เออเร็วจบแล้วเหรอ
อือ
ตายแล้วแหลกแหลกล้วนๆเลยไม่รู้เป็นไรแหลกแหลก
อือ อือ มึงลุมกูนี่มา พีวีเงียบทำไมอ่ะ
อะไรเหรอ
ลุม
เอาค้างเ
ต
ก
ดินค้าง
อนเซิร์ฟตูอนเซิร์ฟค้างตายไปสามรอบสองสามรอบ เฮ้ยหลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้มันซุ่มอยู่
เอว
เห็นแล้วค้างกันอยู่
ค้าง
ค้างกัน ค้าง
เจ้าไอ้เซิร์ฟมันค้าง
ตายเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นั่งแหลกอ่ะ
ไอ้เนี่ย ไอ้วี
อยู่ไหนวะ
ทีเดียวบินเลยระเบิด
เออหือแหลกโคตรๆบอกตรง
นี่แน่พีวีมึงใช่ไหมมึงทำกูใช่ไหม
เปลี่ยนมาเพอะเปลี่ยนมาเพอะเปลี่ยนมาเพอะ
ทำไรเหรอ
มึงฆ่ากู
โคตรแหลก
ทำไรกูแค่
มึง
เลย
ระเบิด
มึง โดน นี่แน่
โอ้ย
ไอ้แน่
หวัดเข้าทุกครั้งที่อัด
พีวีเฮดลอด ไอ้เหี้ยโทคาคุอยู่ไหน
สวัสดีสวัสดี
โคตรเกลียดเลยไอ้ไอ้ไอ้
สวัสดี เข้ามานะ
ไอ้เร็วไอ้ตัวเหลืองไอ้ตัวเหลืองมันเกลียดทุกหายเลยไอ้ตัว
นั่นน่ะตัวเหลือง
ไอ้ต้น
เหลืองอ่ะ
นั่นน่ะนั่น
ไอ้ตัวเหลืองไม่เป็นไรวะอยากรู้
อาร์อาร์ออน
เบสไงเบสเบส
แต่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 
ติดไฟตัวโกงสุดตัวโกงที่สุด
เกลียดชิบหายเลยยิงยิง ตัวคนที่สุดในเกม
โอ้ยชุบ
ชิบ
ทำไมต้องสุ่มด้วย spider บอกตรงนะ
แต่แต่ตัวกูนี่กูว่าเกมอ่ะ
spider ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากวิ่ง
เอ้ยแต่
ดีดี
ไวอย่างเดียว
แต่ตบตบกูติด
ติดพิษติด
เฮ้ยเฮ้ย
พิษนะเว้ยตบกูเร็วตบกูติดพิษนะ
โอ้ติดพิษ
นี่แน่เต้น
เอื้อ
โอ้โห มีแต่อาวุธระยะประชิด
นี่แน่
เบสมันมีระยะไกลมึงดูดิ
ดูมัน
<laughs> ดูมันยิงดิ ดูมันยิงดิ
มันดูดิแต่ตัวระยะใกล้หมดมันระยะระยะไกลตัวเดียว
เนี่ย ธนูเต็มตัวเลยปิญญวี
มันดูสิ
แปด
มึงดูมึงดูแมปดิเต็มด้วยลูกธนูหมดเลย
ดูดูดู ดู จะกลายเป็นธนูเพลิง เนี่ย ไฟไหม้ป่า
สี่
เรื่องจริงว่าไฟไหม้ป่านานแล้วนะดูมันยิงดิ
เร็ว เมื่อไหร่จะจบ
มันยิง
เมื่อไหร่จะจบ อีกคน
มึงออกมาดิ กูก็ยิงเพลินเลยอ่ะ
อีกคนวิ่งหนีอีกคนยิงเนี่ย
มึงรีบจบดิ
เมื่อไหร่จะจบ
ประชิดตัวก็ได้วะ
วิ่งตามมันไม่ทันหรอก spider มี speed สอง infinity
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
วิ่งรีเลือด
นี่แน่นี่แน่บ๊ายบายอ้าวไว้ตก
เฮ้ย
ไอ้ตก
นี่แน่
เอา ติดไฟตาย
ตัวคุตัวคุตายยังเนี่ยเหลือกี่ชีวิต
เหลือที
สุดท้ายแล้วกูก็สุดท้ายแล้ว
อ่าเฮ้ยฆ่ากัน เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เร็วแหลกเว้ยแหลกแหลก
ชิงชะตาเว้ย
นติอยู่ไหน
เอ้ยเร็วกูรู้แล้วมันแหลกเพราะอะไรรู้ไหมแหลกเพราะธนูไม่ใช่แหลกเพราะธนูไฟน็อตนี่แหละ
เคลียร์แหลก เคลียร์แหลกด้วยเนี่ยเพิ่งมาเคลียร์แหลก
ไป
แหลกเพราะธนูไฟน็อตด้วยมึงดูธนูไฟ
เปิดแล้ว
โนไฟมันยิงเพลินอยู่ไหนวะเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย
อย่ายุ่งกับกูออกไป
อยู่หลังบ้าน
อ๋อนู่นนู่นนู่น
ออกไปออกไปออกไป
ชัดเลยชัดเลย
วิ่งหนีวิ่งหนี
ออกไป อย่ามายุ่ง
เอาไงเอาไงสู้ไปกันดิเบสโหเบสตัวตัวตัวโคตรดีแต่
อ้าว แหลก
อ้าว <laughs> แมงมุมตก
แหลกกันเร็ว
ไว้ได้แมนกูไปแล้ว
แหลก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 มาก
ห้องไหนห้องไหนห้องไหนตาก้อนสอง
ตัวไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างไอฟอร์ไอฟอร์สามเอ็น
แล้วก็
เห็นป่ะ
กดละกดละ
กดเลย อย่าบังกูสิ
เจอแล้ว
เข้าละ
แหลก แหลกมาก
เฮ้ยมีคนเข้ามาออกออกออก
อ้าว
ๆโอ้โห
เราอยู่ไอฟอร์สามอยู่กูอยู่กับริวอยู่สองคนน่ะ
อ้าวไอฟอร์สามเนี่ยสามเอ็นเนี่ยอ้าว
ออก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 
โอ้แหลกโคตร
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว
ออกก่อนออกก่อน
ออกเกมเข้าใหม่แหลกเหลือเกิน
เอ้ยกดเซิร์ฟผิดเอาละ
ดากอนเอ็นสองดากอนเอ็นสอง
อย่าพึ่งดิรอมันหมดก่อน
เด้งมาแล้วดากอนเอ็นสอง
อึ๊บอ่า
เฮ้ย มันแหลกแปลกๆนะ
แหละเพราะธนูไฟน็อตนี่แหละบอกตรง
ไม่ใช่ มันกีมันมันค้างไปเลยอะเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ดากอนเอ็นสอง
เนี่ยจะวงจะวาร์ปยังยากเลยตอนนี้
อ่ะเจอแล้วเข้าแล้ว
เข้าไปไหนวะ
ดากอนสองเอ็นสองหรือว่าดากอน
เอามีคนเข้าออกเลย
ก็มึงรีบเข้าอ่ะถ้ามึงไม่รีบเข้าคนก็ไม่เข้าเลยต้องรอริวมาก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เออ
งั้นก็รอ พีเวีย
อยู่นี่
ห้องไหนห้องอะไร
เดี๋ยวดิ
อ้าวล่วง
นี่ไงดักก้อนสามเอ็นสอง
อย่าพึ่ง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 กูล่วงอยู่
เล็งไว้เล็งไว้ดักก้อนสามเอ็นสองยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
แต่มึงตัวมึง
แต่ว่า
เออน่ะ
อยู่ไหนกูอยากรู้
ปิญญวีบัง
แล้วแล้วก้อนสามเป็นสอง
กด
เอาเจอละก็เลย
กด
เอามาแล้ว
ไหนสิ
ค้างครับ
แค่ซุ่ม
ห้ามเลือกห้ามเลือกซูม
ค้าง
อ่ะไปไปยืมมุมห้องไปยืมมุมห้องไปยืมมุมห้อง
เฮ้ย ทำไมมันค้างเข้าไม่ติด
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อยู่เข้าได้แล้วเว้ย
โอ้โหก็จะเข้าได้โคตรแหลกเลยทีเดียว
เอ้ยอยู่คนละมุมแล้วสองตัวนี้มันอยู่ด้วยกันทำไมวะ
โอ้โห กระตุก
สู้
วันนี้ทำไมมันกระตุกจังวะ
สิบวิโอ้โหดูแมปแล้วมึงเอ้ยแมปอะไรวะน่าโอ้
คล้ายๆแมปเดินที่เราเล่นน่ะ
มึงดูแมปใหญ่ที่ไหน
ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีคนตกอย่างนั้นต้องตกอย่างนั้นคนละรอบแล้ววะ นั่นไง
กูเป็นโอ้ตัวอะไรเนี่ยได้ตัวตีกันโอ้
อุ้ยนี่สุด นี่นี่ตัวสุดยอด
โห
เอ้ย ถ้ามันไม่แหลกมันจะดีกว่านี้มากเลย
เฮ้ยโต๊ะตุ้ย
เนี่ย ตุยตุยตุย
โอ้โหโคตรแหลก ปิญญวีวาร์ปได้
ตุยตุยเหี้ยเต้นบินไม่รู้แล้ว เออ
เฮ้ย
โอ้ด่านนี้ที่ซุ่มธนูเยอะมากอ่ะด่านเนี้ย
และ
โอ้โห แต่แหลกโคตร
ด่านนี้ที่ซุ่มธนูอย่างเยอะอ่ะ
เดี๋ยว แต่ริวแหลก
แหลกแหลก
โอ้
แหลกมาก
ยไม่แหลกกูหาทางขึ้น
มาดูได้เลย
กูหาทางไปหาไอ้เติ้ลอยู่
ทางนี้ อภิมหาแหลก
โอ้ย
แม่นแม่น
แหลกจนเห็นคนวาร์ปไปวาร์ปมา
เนี่ยลงพื้นมันก็โดนหนอนกูกระทืบอะ
โอ้โอ้ โอ้ silverfish
สุดใจ
เรียบร้อยโดนโดนโดนบ๊ายบาย
อย่างอ้าวเฮ้ยยังตกอีก ลงไม่นั่น ซุ่มเดี๋ยวหาที่ซุ่มเดี๋ยว
ฮะ
เอากระดูกบวกเลยเหรอ
อันนี้
กระดูกบวก
ใครมา ใครมาเขาเคลียร์กันอยู่
โอ้โห แหลก แหลกมาก มาดูหน้าจอทางนี้ได้เลย
มึง
วาร์ปไปวาร์ปมา
กูลื่น ลื่นหัวจะแตก
เฮ้ยใครยิงกู
มีอยู่สองคนเนาะ
โอ้ย โอ้ยพี่วีไปจงตกไปพี่วี
โอ้
พี่วีจงตก
โอ้โห แหลก แหลก
ตก ตกไปสิเออ
โอ้ย ริวไม่เล่นตัวที่อยู่ใกล้ๆหรอวะ
โอ้โห
แล้วใครเขามีธนูมาสองคนเลยอะ
ไม่รู้ไม่ได้เลือก โอ้ เอ้ย เอาแหลก เอา เอาวิงวิง
บ๊ายบาย
วาร์ป เอาตาย เออ มองไม่รู้เรื่องเลยขอรับกับผม
โอ้ยพี่วีเรียกหนอน
ปัจจุบันตอนนี้อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
หนอนขึ้นอะไรกูไม่ได้แล้วพี่วี
เอาเอาเอาวาร์ปกับที่เดิม
มึงดูเยอะเต้นเลย
เฮ้ยมันกระทืบเติ้ลแม่งดิ
โคตรเกลียด
เฮ้ย แหลก แหลกมาก
ปึ้ง
เป็นไรเนี่ยเน็ต
เฮ้ยเฮียเกือบร่วง
ข้างหน้าหยุดข้างหน้าหยุดนะข้างหน้าหยุดถ่ายนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เคลียร์เน็ตก่อน เดี๋ยวไปเคลียร์เน็ตก่อนแหลกแหลกมากมาย
เต้นลงตีนบ๊ายบาย
แหลก แหลกมากมาย
อ้าวตก น็อต
ไม่ลงรัดก็ไม่ตาย
หันมานี่ติด
ธนูชาติหน้า
ติด
ไหนวะ
น็อต เออ
หนึ่งดอก
อืมไม่ตาย
อีเดียวีสองดอก อีเดียวี อีเดียวี เลือดหายไปไหน
ทำไมมันไม่ตกวะ
เอ้ย
บ๊ายบาย
อ้าวตายคู่
หยุด
ตกเอ้ยตก
ตึง
จึง
โอ้ย
แหลกแหลกก็เล่นได้แหลกก็เล่นได้
นะแล้วทำไมต้องแกล้งกูด้วย
แหลกก็เล่นได้ครับ
ตกกันได้หมด
แหลกก็เล่นได้ครับ
เร็วๆตัวข้างอยู่ข้างล่างตัวอยู่ข้างล่าง
ตัวไหนโอ้ อะไรสะกิดหลังเดี๋ยว โอ้โหเยอะ โอ้โห จำนวนอ้าว
บ๊ายบายเต้น
ติดติดใหญ่ติดใหญ่
กูล่วงแล้ว กูล่วงแล้วกูล่วงแล้ว
ติดไปติดไปติดไปเออบิน
เล่นริวก่อนก่อนนะเล่นริวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำร้ายคนแหลกเฮ้ย
โอ้
นี่แหลกมากๆแหลกมากมาย
ย
เปลี่ยนเกมเถอะจบตาเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนทำไมมันแหลกอย่างนี้
กูไปหาที่ซุ่มส่วนตัวแบบ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เลว
โอ้โหโอ้โหแหลกแหลก บิงบิงได้
ฮึดเสือฮึดเสือฮึดเสือ ริวได้ดาบลูกกระทืบหนอนใครมั่งวะเนี่ยจะได้หมดเลย
โอ้โอ้ โอ้
สอนใครบ้างวะ
อ้าวอ้าวแหลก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 อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
หนอน หนอนอย่างเยอะ
ยัดถั่วดำอะไรตรงนี้
อือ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  ตายทีอีวีใครข้างหลังมือน่ะ
เออ
หนอนหนอนหนอนตุ๋ย
โอ้โหแหลก แหลกมากมาย
อือ
ริวเออขอบใจที่กูตกเพราะกูบั๊ก
อืออือ
ไม่บักอ่ะกูแหลกโคตรๆแหลกจนเห็นวีวีไอ้น็อตวาร์ปวับวาร์ปมาเนี่ย
อือ อือ
แต่ยิงมั่วก็ยังโดนด้วย โอ้
เติ้ลตายแล้วเหรอ
โอ้
หลิวหาย
แหลกแหลกแหลก
เอ้ยต้องตุ๋ยเอา
ยังไม่ตาย
ฮือ
ตึกตาแอบ
อ้าโอ้โหแหลกแหลกมากมายไก่กอง
เย้ ริวตกริว
เออตกยังแหลกแหลก
ไปแล้ว ไปแล้ว
เติ้ลทำเติ้ลจะอยู่บนนี้อีกมานานไหม
อือ
จมดินครับจมดิน
อือ อืออือ
จมดินอีกแล้วครับ
อืออือกระแทกกระแทกลูกน้องกระทืบมันลูกน้อง
เฮ้ยเติ้ลเติ้ลเราเลิกฆ่ากันดีกว่าดูดูสภาพหัวใจแล้วหัวใจฝั่งนู้นแล้วดูแม่ง
ลูกน้องโอ้ย
อย่าอย่าทำร้ายสภาพคนแหลกดิเฮ้ยนี่แหลกมากมาย
นี่เลย เติ้ลลงกระทืบมันดีกว่าเติ้ล
เออเออ
มันมึงเลวอย่างเงี้ย
เอ้ยพวกมันทำอะไรกันเนี่ย
อย่าทำร้ายคนแหลกเนี่ยคนแหลกแหลกแบบโคตรๆเลยบอกตรง
เอ้ยตกเหรอตก
อือ
เปล่า
อือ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 
เออ
อ้าว
ลาช็อต
อ้าวตาย
อ้าว
ตายแบบงงๆด้วยทางนี้ทางทางนี้นี่เล่นไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อ้าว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 แหลกอยู่ที่เดิมตรงไหนอะเนี่ย
อิชอิช
เราทำอะไรอ่ะ
แน่เต้นเต้น นั่นแน่
เล็งไม่ถูกเลย แหลกเหลือเกิน
เร็ว
โอ้ย
มึงเล็ง นี่มึงเล็งไม่ถูกเหรอ
เฮ้ยนี่แหลกจริงๆไม่เชื่อเดี๋ยวมาดูหน้าจอ
โอ้โห
แหลกโคตรๆ
ไปไหนแล้ววะ
เออนี่มึงเล็งไม่ถูกเหรอริว
เฮ้ยแหลกไม่รู้เรื่องยิงมั่ว
ริวลื่น
ไอ้น็อตหาย น็อตหาย
ลื่น
โอ้แหลก ธนูบินไปตอนไหนวะ
เฮ้ย
ไปดีกว่าที่อื่น
ไม่มีใครเห็นกู
แตกมากมายอุ้ยธนูผ่านหน้า
เอ้ย ไม่มีใครเห็น เอ้ยตก
พีจวีจบแล้วเหรอพีจวี
ไม่มีใครเห็น
ตายไอ้เหี้ย
โอ้ย
คนแหลกคนแหลกคิว
เหลือใครเนี่ย
เหลืออยู่สองคนเนี่ยเหลือคนแหลกกับคนไม่แหลกแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วไอ้น็อตอ่ะ
เอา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 ตัวหลังนี่ยังไงเนี่ย โอ้โอ้โหแหลกแหลก
ไข่ส้มอ่ะไข่ส้มอ่ะไข่ส้มอ่ะ
หนอนหนอนกระทืบ
แหลกแหลกธนู ค้าง
ลาช็อตริ้วออกจากบ้านดิริ้ว
ค้าง โอ้โอ้โอ้ยค้างค้าง
อย่า หรือแม่งเดินเล่นเลยเหี้ย
วงเวียนภายในบ้าน เออ
โดนโดนหนูกูฆ่าตาย ใครเขายิงกูวะ
เอ้ยไอ้กูไอ้ริ้ว
ใหญ่มุม
ริ้ว
ไอ้มุม เย้ โอ้ยอย่ายิง อย่ายิงกูได้ไหม โอ้ เกี่ยวทัน อือ อือปิ้ว
เอากูค้างกูค้าง
ยัง
กูติดกูติด
กูบินกูบิน
สวัสดี
เออ ห้องไหนห้องไหน
โอ้ยโคตรแหลกคิวชนะได้เว้ย
แหละชนะ Winter เอ็น สอง
อ่ะอีกสักตาแล้วกัน
อันไหนดักต้อง
ถ้าแหลกอีกตานี้ก็เลิก
Winter เอ็นสอง
อะไร
เลยทีเดียว
ริมนี่เลย
ไหนอะ
ริมเนี่ย
เออ
ริมซ้ายอ่ะ เอเตอร์น่ะเออเอเตอร์น่ะ
ไหนอะ
ไอเติ้
รอเอเตอร์น่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยกูอยากเล่นบิดอ่ะ
ลไอเติ้ล ป่ะงั้น
อินเทอร์เน็ตสอง
ไปไปบิดไปน็อต
ซูเปอร์คาร์บอสขอจบลงเพียงเท่านี้
จบ
สวัสดีครับ